สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ดอกไม้สวยมากเลย สวยไหมคะ ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะคะทุกคน ชมบรรยากาศ ตะวันตกดิน เห็นไหม น้องเห็นไกลๆโน่นไหม เครื่องบินค่อยคิดว่านกว่าซ่าน เงียบมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยงาม สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลย ค่อยเห็นผักอยู่แถวนี้ ไม่รู้ว่าผักอะไร ดูค่ะ ไว้ กุหลาบ ดอกไม้ ตรงนี้ก็ถอน ให้นี่ออกไป เหมือนผักจะขึ้น พูนค่ะเครื่องบิน เดินทางปลอดภัยเด้อ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ เดินหาถ่ายคลิปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เงียบ เงียบที่แท้ โอ้ยฝั่งโน้นมีเพลง ว่าซ่าน ดูค่ะ สวยไหมคะทุกคน ดูท้องฟ้า อพาร์ตเมนต์นะคะ เขาจะล้อมแบบเอ่อ สี่เนาะ เขาเรียกอะไรอะ สี่เหลี่ยม สวยงาม ดอกไม้ก็ร่วงโรยแล้วนะคะทุกคน ดอกหญ้าดอกไม้ สวยค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้สวย สวยไหมคะทุกคน จักว่าเพิ่นเปิดเพลงหยังดอกพี่น้อง อันนี้มันปิดปิดเสียงไม่ได้ เปิดเพลงไอ้ประเทศเพิ่นเนาะ ชมดอกกุหลาบไปยาวไปค่ะ ไปเดินเร็วๆ และออกจากตรงนี้มีเสียงเพลง <laughs> สงสัยวันเกิดเด็กหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ฮัลโหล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  <laughs> เอาเสียงเรากบเสียงเพลงดูค่ะพี่น้อง ท้องฟ้านะคะ ตรงนี้ทำไมไม่เห็นฮะทำไมเป็นสีขาวไปหมด ดูค่ะ พามาชมดอกไม้สวยๆ พี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ไปค่ะพี่น้อง ป่าพุ่นค่ะ เพิ่นเปิดเพลงเพิ่นน่ะ สวยไหมคะทุกคน ตะละติ่งติ่งตะละติ่งติ่ง อ๋อดูดอกสีขาวดิค่ะ สวย ชอบจังเลยอ่ะ พี่น้องมักบ่ มักดอกไม้คือข่อยบ่คะพี่น้อง อืม สวยขยี้ใจ สาวแม่ห้างนางใด หุ่นไปอีกลำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อ ดูค่ะตรงนี้ ทางนี้จะเป็นพุ่มใหญ่ตลอดเลย สวยงาม เขาก็เริ่มโรยแล้วนะคะทุกคน เพิ่งได้ออกมาถ่ายเนาะค่ะ อากาศดี ดูค่ะ โรยเยอะแล้ว สวยมากเลย ทางนี้ดอกกุหลาบเยอะค่ะ ทำไมเงียบเงี้ยทุกคน ทางนี้เงียบแต่ทางโน้นเฮ้ยให้เฮ้ยให้ โอ้ย มีดอกสีนี้ปน เขาโรยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ เยอะมากเลย โอ้ยดีมาไม่ทันนะพี่น้องเนาะ มันจะโรยหมดแล้วค่ะ คุณนะ ฝูงห่านค่ะพี่น้อง บินเป็นสายเลย บินไปทะเลนะคะ ทางนี้ก็มา ดูท้องฟ้าค่ะสวยงาม ชมดอกไม้ต่อ ชมดอกไม้สวยๆต่อนะคะ สวยมากเลย มันโรยแล้วค่ะพี่น้อง โรยแล้วโรยแล้ว สวยมากเลย ท้องฟ้าก็สวย กุหลาบก็สวย ท้องฟ้าก็สวย ไม่น่าเชื่อ อากาศจะดีขนาดนี้ อากาศดีสองวัน หนาวสองสามวันค่ะทุกคน เนาะค่ะ สวยไหมคะท้องฟ้า นู่นเครื่องบินอีกลำนะคะ ดูค่ะ เห็นไหม ฝุ่นดำๆฝุ่นพี่น้อง เครื่องบิน เปิดไฟแวบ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 อยู่ ตอนนี้นะคะ เป็นบรรยากาศ คุณค่ะ เห็นบ่ แอดนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ